สวัสดีครับผม BEW CHEDD นะฮะวันนี้ก็จะมาทำคลิปสรุปเรื่องดราม่าของ kyutaeoppa ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันก็คือวันที่ 16 มีนาคม 2565 นะฮะมีอะไรบ้างไปชมกันเลย เรื่องแรกผมก็คือเรื่องมันเกิดขึ้นวันที่ 12 มีนาคม 12 มีนาคมของคุณ kyutaeoppa ได้ทำการโพสต์อยู่ที่สน.บางแก้วผมเป็นโพสต์เกี่ยวกับการแจ้งความนะฮะเรื่อง ประเด็นโพสต์มันยาวมากนะผมที่ผมสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือเขาพูดว่าทีมงานที่เป็นตากล้องของผมที่อยู่ขับมา3 ปีขโมยของแบรนด์เนมหลักแสนไปขายนะฮะ แล้วก็มีหลักฐานนะผมแล้วก็ เรื่องทีมงาน โอ้ทีมงานทุกคนนะฮะที่ทำงานเขาอยู่ณตอนนี้นะครับผมนินทาลับหลังเขานะฮะทำให้เขารู้สึกเฟลมากโดยเขานั้นจะมาชี้แจงรายละเอียดต่างๆในวันที่ 14 มีนาคมนะฮะ ก็ นั่นแหละฮะแล้วก็ตัดมาวันที่ 14ครับผม วันที่ 14 มีนาคมนะเขาได้ปล่อยคลิปลงใน YouTube แล้วก็ Facebook เขาเองนะฮะ Facebook Fanpage Kyutaeoppa นะ เป็น ตัวในตัวโดยในตัวคลิปนั้นมีความยาวประมาณ 18 นาทีนะครับผมแต่ผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆง่ายๆก็คือ เขาได้บอกว่า ช่วงประมาณเดือนธันวานะฮะ มีทีมงาน3 คน3 คนตอนนี้ทีมงานเขามี3 คนนะฮะปัจจุบัน ได้รวมหัวกันมาพูดให้เขาฟังพูดกดดันเขาเรื่องอยากได้เงินเดือนเพิ่มอยากได้เวลาพักเพิ่มซึ่งเขาขอโทษไป แล้วเขาก็รู้สึกเสียใจมากๆนะฮะแล้วเขาก็หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปได้ยินว่าทีมงานนั้นวางแผนว่าจะพูดกดดันให้เขานั้นพูดกดดันเขาไปเรื่อยเพื่อให้ได้เงินเดือนกับเวลาพักเพิ่มทำให้เขารู้สึกเฟลกว่าเดิมนะฮะ โดยเขานั้นก็มีหลักฐานด้วย แล้วก็มีเรื่องกลุ่มแชทที่แบบแอบนินทาเขาแอบนินทาคุณเอกพานุจากช่อง Epic Time นะฮะ แล้วก็มีประเด็นเรื่องของแบบทีมงานแต่ละคนนะผมเดี๋ยวผมพูดให้ฟังง่ายๆแล้วกันเพื่อแบบมีโดยจะมีเรื่องเลขาเขาที่ เอาข้อมูลบริษัทไปขายนะฮะแล้วก็เป็นนักศึกษาจบใหม่ไม่เคยทำงานแต่คุณ Kyutae ก็ให้โอกาสนะฮะทำงานพลาดเขาก็ไม่ว่าอะไรตากล้องขโมยของมา3 ปี พนักงานคนหนึ่งที่เป็นตัดต่อนะครับผมอายุประมาณ18แต่ได้เงินเดือน 30,000 นะครับทั้งที่ไม่เคยทำงานที่ไหนมาก่อนเลย แล้วก็มีทีมงานคนหนึ่งที่แบบคอยเสี้ยมให้คนไปเกลียดคุณ kyutaeoppa นะฮะ ประมาณนี้จนคุณ kyutaeoppa นั้นเขาบอกว่าเขานั้นรักทีมงานทุกคนเหมือนครอบครัวนะฮะแต่เขาก็รู้สึกเสียใจมากที่ทุกคนทำเขาแบบนี้นะฮะ ก็หลักๆก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ต่อมาภายในวันที่ 15นะผมก็ได้มีโพสต์หนึ่งโผล่มาซึ่ง จำโพสต์นี้ไว้นะฮะโพสต์วันที่ 15นะผมเรียกว่าโพสต์ 15แล้วกันโพสต์ 15 ได้พูด มีโพสต์ยาวมากนะฮะแต่มีเนื้อหาประมาณว่า ลูกน้องควรได้เงินเท่ากับทีมงาน ลูกน้องควรได้เงินเท่ากับเจ้านายหัวหน้าโดยเขาก็หาเรื่องมาอธิบายไปนะครับว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นเนื้อหามีแค่นั้นนะฮะ แล้วต่อมาภายในวันนี้นะผมมีเรื่อง2เรื่องเกิดมาพร้อมกันก็คือเรื่อง ลูกน้องคุณ Kyutae ขอกลับมาร่วมงานอีกครั้งแล้วก็อยากกลับมาเป็นครอบครัวเดิมนะฮะก็โดนทัวร์ลงกันไปแล้วก็เรื่องคุณเนียนะผม ทีมงานเก่านะผมช่องซอมบี้เซนเซได้ปล่อยคลิปมาชี้แจงนะผมว่า ชี้แจงเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนะผม โดยประเด็นสำคัญที่เขาชี้แจงก็คือเรื่อง เนื้อหาคลิปอะคลิปมันมียาวประมาณแบบ4 นาทีครึ่งแต่เนื้อหาสำคัญก็มีแค่ จำเป็นโพสต์15ได้ไหมฮะโพสต์15ได้ไหมคือไม่ใช่ทีมงานฮะเป็นใครก็ไม่รู้นะผมขอได้บอกไว้แค่นั้นหัวใจของคลิปนี้ก็มีแค่นั้นแหละฮะ โอเค โดยสรุปแล้วดราม่ามันเริ่มที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 16 ก็มีประมาณนี้ผม โอเค ไปแค่ละบ๊ายบาย